ช่วยอย่างไหนบ่ท่านหู
แม่หวัง
ผู้เป็นสัทธานี่ก็ใจถึงเกินเสือ
แม่หวัง
เมื่อสักดามาถึง
ว่าตั้งเอิดแม่เพื่อนคือว่าถือมา
ไอ้ดีเตรียมจังหวะบอกใส่เด้อครับสิผ้าเดินใส่บอกเมื่อสักดามาถึง
ตั้งใดก่อนนอ
แก้วหน้าลีมาถึงมีผู้หับผู้ตอดหาเขาแต่งผ้า ขอบคุณเด้อแม่พัวเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณเด้อแม่ป้าที่ต้อนรับขับใส
โอ้ยของบ่ได้ขายดอกอื่นน่ะ
มีไม่ตีเป็นมิตรมวลอินคำหัวโอเสียจากการกินเขาก็เตรียมโตตั้งทา
กินแล้วก็ไปนอนแล้วก็จบ
ขึ้นมาบนเวทีมีแต่ผู้ยิ้มแย้มแนมหนาเบื้องผม เริ่มไปเรื่อยเริ่มไปเรื่อยๆเริ่มปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อ บุญบานเฮา เมื่อนี้เป็นเวทีอนุรักษ์วัฒนธรรมครับเป็นเวทีวัฒนธรรม หมอลำซิ่งเขาก็เคยเบิ่งไงล่ะหมอลำเองเขาก็เคยเบิ่ง มีทุกอันทุกอย่างศิลปะแต่ละแขนงพี่น้อง แม่นว่าน้องนายแม่นว่า เอาเงินซะก่อน โอ้ไปขึ้นมาจะใช้เลย โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อเจ้าของเงินรางวัลคนละ100โอ้ย มาเห็ดใหญ่มันเป็นอะไร ไปเนี่ยเมืองเล่าคนก็มีความสุขเลยได้ยัง เพราะว่าอย่างโอ้ยตอนซ่อนนี่ล่ะคนใจดีใจใหญ่ใจสปอร์ตนะให้รวยเมื่อน่ะเดินซะก่อน
เหลือมือกี่บาทบักลอเนาะ
แม่นว่าโนนางแม่นว่าโนนางฟังเอาท่อนลำก่อนแบบใหม่ฟังเอาท่อนลำก่อนแบบใหม่ลำประโยคก็ได้เตรียมพร้อมสู่อันโตผมนั่นสื่อว่าสักดาโตผมนั่นสื่อว่าสักดาสวดๆให้เลยผมนะครับให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง ตัวผมนั้นสื่อว่าสักดาเป็นหมอลำมารุนสู่คนละจำได้เดี๋ยวนี้ได้ยังลำลองแอวเดี๋ยวนี้ได้ยังลำลองแอวซื้อสักดาต้นแก้วลำได้สู่อันมาอีกแล้วแบบใหม่ลำก่อนมาอีกแล้วแบบใหม่ลำก่อนลำมีตอนมีวักบอดไม่หรือซาจังหวะนั้นเบียดกันกับหมูจังหวะนั้นเบียดกันกับหมูลำประยุกต์แบบหมูมาลำสู่แข่งขันแบบหนึ่งนั้นก่อนแก่นลำไว้แบบหนึ่งนั้นขอนแก่นเล่าไว้ทางด้านเตะคนฟังอลางไหลปานน้ ว่าสร้างเทียมดงในป่าจังว่าสร้างเทียมดงในป่ารับเหยียบขาเต็มก้อนคนก่อนก้อนตามจังว่าน้ำต้นตาดพาหินจังว่าน้ำต้นตาดพาหินกาฬสินธุ์เมืองเลยมากล้ำทางนี้มาทางนี้เมืองอุบลคนสาลำจังหวะโยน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 แล้วไปสางลมบ่าโอได้ท่าด่วนกาวโวหันผลสำนันมาหลายไปกันลำลองนอกว่าของหาเติมเมืองใส่ท่านสมัยอยู่ไรสมอื่นว่าหมอเตรียมท่าจ่อให้กว่ากับมวยเตรียมท่าจ่อให้กว่ากับมวยต้องไม่นักหรือเบาศอกขวาหรือซ้ายบ่แม่นได้ย้อนโตหกหมัวแม่นได้ละย้อนโตหกหมัวสวนกระเลือดนักสู่มันของแท้อีหลีสุเมื่อนี้หายากลำก่อนสุเมื่อนี้หายากลำก่อนมรดกของเอาซอยกันแพงไว้พ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่พ่อคนพ้นสอนให้หมอลำก่อนยุคใหม่ประเภทนี้สืบใบข้องเขาเก่าหลัง เก่าหลังข้องเขาเก่าหลัง อาบันนี้พร้อมรวบปรบมือหาหมองมวนหมองซึนสียาวๆจังหน่อยอาจารย์มือคีย์บอร์ดหมอแค่เท่าบานเนี่ย ต้น อ้าวพ่อซอยกันตัวเข้ามาหากินเลย นี่อันน้อยๆแขนๆเพื่ออันน้อยๆแขนๆ สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องสนุกเมืองคนฟังลำกินเหล้า โซล่าเหล้ากินเมาแล้วก็มวนกินไว้ เอานี่เลือกมาแล้วมาแล้วฟังหมอลำยาวเลือกมาแล้วฟังหมอลำยาวผู้สาวมาฟอดผู้เฒ่ามักหลอนมักหลอนมาฟอดใช้กันโดนโดนบ้านเฮาจังมีบุญดานเฮาจังมีบุญมีหมอลำกันละว่ามันสุดแล้วผู้ใดเจ็บเปียวอกหักรักคุณให้เจ็บแบบพันอกหักรักคุณอย่ามัวแต่เศร้า ให้มาเจ้า ใส่ก่อน ส่งปวงประชาทหารกล้าจะค่อยคุ้มภัยรักชาติรักยิ่งยิ่งใหญ่ตายเมื่อไหร่หงถึงจะลง แต่ก่อน ไม่ใช่จะแล้วยังมีแบบกลับมาหาดูแต่นี่ขอบอกตามตรงสิ่งที่ประสงค์เขาพรากจากไกล มาแม่มา กลับมาได้ กลับมาได้ในการหัวใจไม่พอสู่ดีกว่าการเป็นร่างเราเมื่อบนบ่ถอยไอ้บ่น้อยหาขาดแค่นั้นหนักมาพ่อเสบียงเบิดเอียงผู้ลำเลียงเสบียงยังเศร้าตัวกำดักเขาบ่ได้เข้าไปส่งห้องหิวขอน้ำยังเข้าสู่สนาม เมื่อยามเสียงปืนตกช้ำในอกเสียจริงนะ ไทรีจู่โจมมาเวทนาเพื่อนด้วยกัน เมื่อกี้คุยกันอยู่เพียงชั่วครู่สู่สวรรค์ บางคนตายเรือพันไม่ได้ยินเสียงครวญครางบางคนร้องอาเมลูกตายเด้หมดหนทางพอสิ้นเสียงครวญครางร่างอนาถขาดวิญญาณ สวัสดีนะครับผู้ใดปรบมือถือเลขงวดสีมา โอ้ ฮะนี่ล่ะแบบวัฒนธรรมค่อยเป็นค่อยไปยังสีลา ฟ้าว่าได้ดอก ขอเฮ็ดเอาเด้อเอาอีลาบัดนี้มอบหน้าที่ให้ผู้สาวจากอำเภอบุญทลีกับน้องแก้วน้องแก้วแก้วนารี น้องแก้วรัศมีน้องแก้วนารีศรีนครขึ้นมา
คือหลายซื่อแท้
จากที่จอยยีลาบัดนี้อ้าวว่าเบิง
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือสดๆเนี่ยศักดาเนี่ยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทีมงานแม่ๆขอบคุณทีมงานเอื่อยๆนะเวทีนะคะมาเตรียมซิมวนละเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณกำลังแรงใจแก้วนารีศรีนครกราบสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะ ดนเติบนะคะบ่ได้มาล่ำสู่พี่น้องฟังบ่ได้มาพอหน้าเจอตามื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะได้มาล่ำเสกสองฉลองบุญฉลองงานมาพอหน้าเจอตากันในบรรยากาศที่สดชื่นพอสมควรนะคะยามหนาวอยู่แต่ว่าสาวหมอลำเหงื่อแตกพี่น้องฮ้อนคือสาวหมอลำอยู่บ่คะ แม่ข่อยบ่คือหมู่ข่อยฮ้อนผู้เดียว แสดงว่าข่อยฟ้อนผู้เดียวเนาะอ้าวมื้อนี้มาในรูปแบบวัฒนธรรมนะคะมาแบบล่ำก่อนล่ำใส่แค้นน้ำแน่แต่ว่าอิเล็กโทรนก็มีผู้ใดอยากฟังเพลงก็หยอดตู้มากะสิพอลองให้ได้อยู่ติเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทีมงานผู้สาวผัวเผือทีมงานบ่ยานผัวหน้าเวทีนะคะวันนี้ขอบคุณท่านพระอาจารย์นะคะเอิญแก้วนารีศรีนครพร้อมด้วยทีมงานมาทำเสร็จสองฉลองบุญฉลองงานนะคะขอบคุณท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะตลอดจนทีมงานแม่ครัว ผู้มาเบิ่งแย่งหมอหลงหมอลำค่ะพี่น้องบ้านเฮาบ้านโนนสนามคือเก่าเหมือนเดิมนะคะขอบคุณที่เบิ่งแย่งหักแพงแก้วนารีศรีนครแต่เป็นผู้สาวสำหน่อยเจ้าเป็นผู้สาวสำใหญ่นะคะมื้อนี้ดีอกดีใจ ได้ลบลาวเตาคืนมาพอหน้าเจอตาสู่พี่น้องฟังมื้อนี้คือเก่านะคะล่ำสู่พี่น้องฟังอ้าวขอบคุณมื้อนี้ควงคู่มากับหมอแคนหนุ่มรูปหล่อจากพิบูลมังสาหารบ๊อบไส้หน่อยลอยลีลา มื้อนี้ลีลากะสิบ่แพ้วพราวปานใดอาจสิแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะผู้สาวเนาะ อ้าวยกแหลกแหกหมานไหวอ่อยยกคู่สะก่อนค่ะ ระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สะก่อนเนาะแม่เนาะผู้เพิ่นสั่งเพิ่นสอนให้ได้เป็นหมอลองหมอลำค่ะนั่นก็คือคุณแม่ราตรีแสนทวีสุขคุณพ่อสายทองชัยโกฏคุณแม่จันไทยหน่อยศรีนครฝ่ายบนฝ่ายคนยกใส่เก่าเท้าใส่หัวไว้สะก่อนค่ะ โอละเนาะ แล้วเลยว่าสาธุสาเทวาเป็นเจ้า ผู้ขาปากกาเว้าให้ไหลเลียนปานลม และทั้งคาถานิยมคุณคู่ผู้ก่อให้ลงมาสาทอมาซอยยำลำต่อพร้อมคุณศีลคุณธรรมนาโคไตแผ่น ธรณีกับแม่นหมอเท่าเจ้าหลวง อยู่ในสวงโลกกายมาสาเดียวไว้ยาสิได้ตกต่ำยามลำ ลอง โอ้ยละน้อ น้าคุณ เอ๋ย ยกแรกแหกหมานโยย่อนฟอนใส่แค้นสะก่อนนอกผู้สาวบ้านเฮาเนาะ แม่นว่าน้องคุณก็แม่นว่าน้องคุณขันบุญมือนี้ฟ้าหลวงทั้งบุญบุญมือนี้ฟ้าหลวงทั้งบุญคุณพระเป็นสัตว์มาสากันเบิดบ้านล้านมาลองไก่ถือทำน้องยามีเปมีบานมีบานคุณครูบาอาจารย์ยาสิกายขี่หน้ามาแม่ซอยโนเอาต่อสู่บังแข่งเสียงดีมาที่คุณพระรัตนังไตแก้วแถวทางนั้นธรรมขันธ์80,000แถวทางนั้นธรรมขันธ์80,000แล้วมาเตือนยาศิลามาคงสอสู้มวนความรู้ตามแต่เรียนมาอย่าได้ค่าจากอันซอยฉันเด้อค่ะมาแล้วมาแล้วเบิ่งผลมาเป็นแถวออกปุ่มสูงใหญ่มารับกันดอกไม้ม่วนใดแต่งไข่เตรียมล้อไว้กบกลางปานอย่างบาดเวลายำลำกอบงำเอาไว้ ในยามลองในยามลองไก่ถึงทำน้องคนมาโยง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 ให้คนลงได้ฟ้อนยามน้องแก้วลำไหวถูกกำให้มาซอยนางสาทั้งคาถาอาถรรพ์สู่อันเลี้ยงใดในบทบรรธรรมขันธ์80,000ในบทบรรธรรมขันธ์80,000ให้คนฟังสะอื้นยองยองว่าดีมาเมื่อนี้สู่ต่อคารม มาเมื่อนี้สู่ต่อคารมให้สมกับเป็นหมอสากันทางไทยย่อโคไว้เสลำไปทางใหม่ย่อโคไว้เสลำไปทางใหม่ขอให้ผู้กาได้ดีแด่ดังไม้ขอกราบไหว้พวกท่านบนฟังเสกหยังทำหยังก็ต้องมีคู่เขาเศร้าเอาไว้เศร้าเอาไว้สาโนคุณพอรอตะฟังบาดนี้ไปสิเหี่ยวก็ไผ กว่าไผไปสิเหี่ยวก็ไผ อ้าวอันนี้ผ่านพ้นลงไปนะแม่น้อแม่นผู้ขาไหว้ผู้ไหว้ผู้เพิ่นมาฟังผู้อยู่หลังอยู่นาผู้มาฟังผู้ขาก็ขอบุญขอบคุณกับผู้เพิ่นทำบุญสัตว์หายาพอและผู้เพิ่นสร้างเพิ่นก็บ่ถิ่มเหียถิ่มข้องโนจังได้ฉลองกะสาธุสาธุ มาเมื่อนี้ดีอกดีใจได้มาพ่อหน้าเจอตาได้มาลำเสกสองฉลองบุญฉลองงานบุญบ้านเฮาบุญกฐินบ้านโนนสนามของเฮาเนาะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณกำลังอกกำลังใจที่มอบให้หมอลองหมอลำเมื่อนี้และขอบพระคุณเด้อเจ้าซอยเชีย และจังลาการลองการล่ำนี้ถือเสียว่าเป็นของประโลมโลก สู่สวรรค์ละ จะมีวันดีวันสัวแต่วันนี้กติก็คอยคิดแล้วใจ มันบ่ดีก็ให้ทิม ไหลน้ำไปน้องเอง นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยให้ถือเสียว่าศาสตร์เกศศาสตร์กรแก้วนารีนี่เคยได้ร่วมบุญกับเจ้าภาพมาแล้วชาตินี้หนูจะมีโอกาสมาเสกสองฉลองงานให้คุณพ่อผู้ลำมวนก็มีหลายผู้ที่ลายก็มีมาผู้งามงามพวกแก้วนารีก็บ่เอิดบ่ยากพวกหมู่หมอลำ แต่บ่ได้มาเห็นกองบุญคุณแม่ บุญหลายนะแท้ๆแต่มาลู สุดยอดคนนี้พี่น้องบ้านโนนสนามเฮาใจดีใจดีนั่งฟังหมอลองหมอลำยังเป็นระเบียบเรียบร้อยสำนันบ่พอแจกทิปแถมมาให้หมอลองหมอลำหมอแคนพร้อมมื้อนี้สุดยอดอีหลีพี่น้องบ้านเฮาสุดยอดเสียงปรบมือให้เจ้าของแน่ค่ะ อย่าเฝ้ารับเด้อค่ะจังน้อยหนูสิพาเด้งเดืองอยู่ได้แม่อย่าเฝ้ารับเด้ออย่าเฝ้าเมื่อนี้จากกันถ้าเมื่อพร้อมหมอลำค่ะมื้อนี้มาเสพสองฉลองบุญฉลองงานเอาแบบสมมาผ้าควรเอาแบบน้อยๆเข้มๆหน่อยๆแข็งๆม่วนๆเอาหลายรูปแบบหลายสไตล์เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวแล้วผม
ไอแข่งกันที่นี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดจังไรเนาะแม่มือหนึงล่ำตากหมอกจังเว้นมากก็ล่ำตากแดดก็เลยไข่จ่อยเพราะท่านไข่ดอกหักส่งสิเป็นหวัดมื้อนี้ว่าสิพักแต่ว่าก็คิดฮอดพี่น้องกินบ่ได้จังหนึงคิดฮอดพี่น้องก็จังหนึงเนาะที่ว่าบุญหลายสายยาวได้มานำเสพส่งไปรองานเบิ่งมอนิเตอร์ให้แน่อาจารย์มือเมกจ้าจ้าคือจังมาสิสู่สวรรค์นี่ล่ะ เออ แล้วมันเตือนมาลำใหญ่บ่คือใดเฮ้อระหว่างวันฟังมอนิเตอร์เฮาก็รับคลิปเป็นอันการขันเวลาซะก่อนสวัสดีค่ะโอ้ผู้เฮ็ดดีแต่พี่จ้า ผู้หญิง50ผู้ชาย20 บาทบ่ อ๋อผู้ชาย40โอ้ใกล้เคียงกัน เอ้า ผู้ชาย4ผู้หญิง5เอา50รับก่อนขอบคุณค่ะอย่าเอากอกยามาจูดมือหนูใด <laughs> ลูกเสือเขาไม่จับมือขวาด้วยค่ะ จับมือซ้าย <laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อเพิ่นเป็นพ่อรอสอเพิ่นบ่แม่นลูกเสือเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันขออนุญาตเอิ้นอ้ายได้บ่คะ ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อให้มาให้หนูหลายก็มวยหนู50 บาทจังซี่ อันสาธุเด้อมีเมียหลวงเป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นสาวมาล่ำเด้ออ้ายเด้อทั้งสองเด้อสาธุ แต่ว่ารุ่นนี้สิเป็นเมียน้อยได้บ่บ่คือผู้ใหญ่แท้
บ่ต้องห่วงรุ่นนี้เงินหลายกว่าจานวัดคุณแจกอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอดแสดงว่ารอบหน้าสิมาใหม่อยู่อย่าลืมไปสอยเงินเมียมาหลายๆเด้อพี่เด้อ เอาละคันสิเว้าเรื่องศรัทธาก็มีหลายบ่หยอกมีศรัทธาภายนอกศรัทธาอาศัย มีศรัทธาอะไรศรัทธาหัวเตา มีหอดศรัทธาเนาท่านแล้วเสียดาย มีศรัทธาทางกายมีหลายรูปแบบมีหอดไฟไหม้แก่ผมอยู่ทางในสิท่านของยามใดหลุดกับฟักกับไฟ ประท่านให้แต่ผู้ใหญ่พระบวชนานนานเขาเอิ้นท่านต่างท่านท่านหวังได้นา ผลพละก็ได้หน่อยขันใจเฮาเมียง ต้องใจเสียงโจก็น้องอันนี้จังแม่นท่านละท่านให้ไผก็ได้ขันใจใสพุทธอง ศรัทธา เอ้ยคือศรัทธาเมื่อนี้ดีแท้เพื่อทำจากหมอลำมาเสพมตามของตามฮีที่ตะเลวราบลื่นดีแท้สู่อัน สู่อันก็ดีแท้สู่อัน